สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ ใช้กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับ ให้กัน
ครับน้ำเงิน โปสเตอร์ครับ
เรียกว่าเป็นไอแอดระดับประเทศด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้โคจรมาชกกันที่ เวทีมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าฝ่ายแดงรสดีรถสวยจ่าเจตฝ่ายน้ำเงินโปสเตอร์นออนุวัฒน์ยิมนะครับ ลีลาการชกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
อย่างที่พี่ลีได้เรียนไว้ครับเป็นนายระดับประเทศเลยครับจากจังหวัดเพชรบุรีครับ กับ จังหวัดชลบุรีครับ ข้อมูลล่าสุดก็เป็นโมเตอร์ครับ รถไฟโมเตอร์นอนวัดยิมครับลงไปทางด้านมุมน้ำเงินครับ
ขยับเข้าไปครับ หมัดพยายามเหวี่ยงไว้ครับวงในตีขวาครับตีเข่าขวาครับโมสเตอร์ รถดีก็พยายามกันเอาไว้แหละครับ
ดูว่าวงในนี่จะแข็งแรงนะครับโมสเตอร์นี่ดูตามทรงนะครับ เดินขยับเข้าไปเรื่อยวงในเห็นแล้วนะครับว่าเวลา ปล้ำฟัดนะแข็งแรงแข็งแกร่งใช้ได้แต่วงนอกจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงก็บอกว่า รสดีนี่หลักเหลี่ยมดีไม่ธรรมดานะครับ มาดูกันว่าจะต้านวงในของโมสเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ
เป็นมวยพิกัดเล็กๆแต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพครับ คุณภาพนี่ครับเวทีแน่นอนครับเดี๋ยวดูครับ ชกสองนาทีพักสองนาทีครับ นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองก่อนเลยครับทางด้านรถดีครับ โมเตอร์ครับวางแข้งขวาครับนี่ครับไม่ต้องจ้องกันนานครับใส่กันเลยครับยกแรกครับ
โอ้โหแข้งครับ เน้นไปที่แข้งครับมีลูกกระโดดเตะด้วยครับโมสเตอร์ ขยับขยับเข้ามาครับ มีเร่งมีผ่อนมีจังหวะทำครับ นี่อีกคนหนึ่งเตะอีกคนหนึ่งถีบไปเลยครับมาถีบไปที่ใบหน้าเลยแหละครับรถดี
ดูว่าจังหวะการออกอาวุธนี่ทันกันเลยนะครับมวยคู่นี้ ขวากับขวาแล้วครับโมสเตอร์นั้นดูจะเตี้ยกว่าหน่อย ขยับเข้าไปเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวโมสเตอร์นออนุวัฒน์ยิมครับ รูปร่างช่วงชกนี่ดูว่ารสดีจะได้ลอยกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าโมสเตอร์นี่หนาปึ๊กเลยครับ
คนละอย่างคนละแบบที่ได้เปรียบกันครับดูครับยกนี้ครับโมเตอร์ไม่ฟังเสียงแล้วพยายามจะเดินเบียดเข้าไปแข้งขวานำทางเข้าไปก่อนดูครับหัดยาวๆสาดเข้าไปก่อนครับ
โอ้จังหวะ เข้าเบรกนี่โฉบเข้าเร็วมากนะครับโมสเตอร์ แต่ว่ามีแข้งนะครับแข้งซ้ายครับของรถดีนี่คอยออกคอยดักคอยติดเบรกเอาไว้ครับแข้งขวาครับยกบังได้
ดูการยืนมวยแล้วไม่ธรรมดานะครับรสดีนี่ยืนมวยสวยแล้วก็ออกแข้งขวานี่แน่นแหละครับแต่โมสเตอร์นี่ประเภทไหนแข็งแรงแน่นะครับพยายามจะเบียดออกแข้งแล้วก็ปล้ำในแต่ว่าตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนสองพักสองนะครับจะทำอะไรต้องรีบทำกันแล้วครับ
นี่ครับเวลาสองนาทีพักสองนาทีครับโอ้ยแข้งขวายาวๆของโมเตอร์ครับพยายามจะสาดเข้าไปครับ รถดีก็ยังตั้งรับจังหวะสองครับคุมเกมคุมสถานการณ์ครับรอให้ทางด้านมุมน้ำเงินนี่เดินเปิดเกมเข้าหาครับ ขยับโยก ขวามาซ้ายขึ้นไปครับไม่ถึงครับของรถดี
แข้งขวาครับพยายามถีบไว้เตะขวาเจาะล่างไปแข้งซ้ายครับแข้งออกได้เร็วเลยแหละครับรสดีครับ ขยับเข้ามามีจังหวะออกขวาครับขวาของโมสเตอร์
มอสเตอร์เองนี่ค่อยๆขยับนะครับแต่เวลาออกอาวุธนี่แข้งขวาก็หนักแรงใช้ได้เลยนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับเลือกออกเหมือนกัน ดูลีลาผิวก็ต้องอยู่กับรสดีนะครับฝ่ายแดงโอ้โห มวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้านี่เริ่มทำงานดีเหลือเกินเรียกว่าจัดจ้านพอตัวเลยครับรสดี
นี่ครับ ดูครับ ใครจะเตรียมเพลเตรียมเกมเตรียมแผนมาดีกว่ากันครับดูครับขยับ โยกเข้าหาครับทางด้านโมเตอร์ครับพยายามจะเจาะเข้าไปครับถีบหน้าเลยครับแม่จังหวะนี้บาทาลูกพักครับแล้วก็หมดยกที่
ดีแล้วครับแต่ว่าเกมการชก ประกอบกันบนเวทีนะครับต้องมาดูครับส่วนมอสเตอร์นั้นฝ่ายน้ำเงินนี่ดูว่าวงในจะแข็งแรงต้องลงทุนนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีแข้งขวานี่ นำทางไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในแต่ว่ายังเข้าในได้ไม่เท่าไหร่ดูนะครับมวยขวานะครับแต่ซ้ายนี่โอ้โหออกจัดจ้านมากครับ
ซ้ายหน้าแล้วครับทั้งถีบทั้งเตะครับแต่นี่พยายามเดินเบียดมานะครับโมสเตอร์เอาต่อยหมัดก็มา เอาแล้วครับเอาแล้วครับคึกเหลือเกินหมัดขวาต่อยเข้าไปเจอแข้งไม่สนใจครับลุยอย่างเดียวมาเป็นพายุเหมือนกันนะครับโมสเตอร์
นี่ครับหมัดของเขาเริ่มทำงานให้เห็นนะครับแม่จังหวะนี้ครับเกี่ยวได้แต่ว่าล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับเดินเกมต่อครับโมเตอร์ครับ เมื่อกี้ต่อยหมัดเมื่อสักครู่นี้นี่ได้ใจแล้วครับโมเตอร์ครับดูครับรถดีจะแก้เกมแบบไหนครับเจอพายุหมัดของโมเตอร์ครับเบียร์เข้าไปขวามาก่อนซ้ายไม่ถึงโต้ขวาคืนอีกทีครับ นี่ครับพิกัดร้อยปอนด์แต่ว่าสู้กันแบบสุดชีวิตนะครับนี่ขวายาวๆยังติดบังครับโมเตอร์
สนุกแน่นะครับถ้าทรงนี้นะครับ รสดีนี่ก็ ไปยืนรับตั้งรับมากไม่ดีนะครับโมเตอร์นี่มาแต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆเหมือนกัน ดูว่าจะช้ากว่าจะหนักแรงนะครับเอาแล้วครับเตะขวาต่อยขวาเริ่มทำงานได้สวยชักโมโหครับรสดีจะเดินขยับเข้าไปโมเตอร์นี่ดึงนิดเดียวหลุดนะครับแล้วก็โต้คืนแรงๆเอาจับได้วงในตีได้หรือไม่ได้นะครับเอามาดูนะครับโอ้จังหวะการไล่แขนของรสดีก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
โอ้มาทีมาเป็นพายุเลยนะครับไม่พูดไม่จาเลยแหละครับโมสเตอร์ส่วนรสดีพยายามออกแม่นๆเลยครับเจอขวามาก่อนเตะขวาขึ้นไป ขยับขยับ ออกไม่ออก จดจดจ้องจ้องอยู่ครับพยายามเขี่ยล่างครับโมสเตอร์
นี่ครับชิงจังหวะแบบนี้ครับดูครับช่วงปลายยกสามนี่โมเตอร์ทำได้ดีครับโอ้ยขวาหลุดไปครับวงในครับรถดีพยายามจะเกาะลงมาบิดดึงเสียบขวาเสียบซ้ายขึ้นไปกระตุกโอ้โหลูกนี้ครับบิดลงมาแต่ว่าแข้งยังตีสวนเข้าไปไม่ได้ครับหมดยกที่สามครับ
เร็วขึ้นแล้วนะครับโมเตอร์เตะขวาต่อยขวาหลุดไม่ได้นะครับเพราะว่า รถดีนั้นเร็วเหลือเกินแล้วก็ออกได้ทั้งสองกาดเลยครับ
ดูครับปล่อยตัวยกที่สี่ออกมานี่ทางด้านโมเตอร์พยายามจะเดินเบียดครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโดนบิดกระตุกล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับ ทำการแยกขึ้นมาแล้วก็เดินเกมต่อครับโมเตอร์แข้งขวายาวๆนำทางเข้าไปก่อนโยกโยกขยับ ซ้ายของรถดีครับดักไว้ครับ
เดินเข้าทำก็จริงนะครับโดนหรือไม่โดนจ่าแจ้งหรือไม่จ่าแจ้งเท่านั้นเองครับ เกี่ยวเขาแต่เทไม่ได้เดินเข้าไปครับโมสเตอร์ โอ้ดูจังหวะจะทำแล้วเนี่ยครับเจอเข้าไปเอาได้แข้งขวาขึ้นมาครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับขวาหลุดครับ
โอ้โหรถดีนี่เวลาออกนี่ออกแน่นนะครับแข้งทำท่าจะหยุดไปเลยเหมือนกันโมเตอร์โดนเข้าไปหนักๆมาแล้วครับตอนนี้มาฮึดอีกแล้วนะครับเบียดปล้ำใน รถดีก็ล็อกเอาไว้นะครับทำให้โมเตอร์ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับดูจะช้าไปแล้วนะครับโมเตอร์
นี่ครับพยายามจะ เดินต่อเนื่องครับ โยกเข้าไปครับโมเตอร์ขวายาวๆนี่ครับจังหวะบวกกันวงในเสียบซ้ายครับบิดกระตุกแล้วยัดซ้ายเติมเข้าไปครับทางด้านรถดี
อ่ะเลือดกำเดาก็ไหลมาเป็นทางครับ ต้องอาศัยลูกขยันเลยครับโมสเตอร์ครับผ่อนสักหน่อยครับมาเตะขวาโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับ แข้งขวาเตะเข้าไป เอ้าแหม่จังหวะไปเตะการลำตัวครับแต่โดนล่างคืนมาแล้วก็เนี่ยครับ ล้มขึ้นไปลุกขึ้นมาครับ
ดูว่าจะครบเครื่องเลยนะครับรถดี ทั้งนอกทั้งในนะครับในนี่ก็มีจังหวะเหลี่ยมกระตุกดีๆเหมือนกัน โอ้โหอย่างนี้เป็นงานหนักแล้วนะครับของโมสเตอร์ต้องเร่งต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับ พยายามต้องเบียดเข้าไปแล้วแต่ดูว่าช้าไปแล้วโดนแข้งเข้าไปเยอะเหมือนกัน โอ้รถดีนี่โชว์เลยนะครับ
ทั้งรถดีรถสวยจ่าเจสายพิวครับมาทางด้านมุมแดงกับ โมเตอร์นอนวัดยิมครับ ที่มียาฉีดก้อนโต สามแสน บาทครับถ้าพลิกเกมพลิกสถานการณ์ชนะได้ในวันนี้ครับดูครับ มันมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดครับบังลี
เอาละครับพยายามจะบิดเข้าไปนะครับวงใน ต้องลุยต้องเดินแล้วนะครับสามแสนบาทเลยนะครับ เบียดเบียดเข้าไปมีหมัดแข้งขวาแล้วต่อยหมัดโอ้โห ดูนะครับรถดีไม่ตกใจด้วยนะครับเก๋านะครับเด็กคนนี้นี่ดูแล้วยืนมวยดีแล้วก็นิ่ง นี่นะครับวงในก็ล็อกเอาไว้เลยครับเผาเวลาไปเรื่อยๆครับ
อ่ะเอาอีกหน่อยครับ โมสเตอร์เตะเข้าไป แต่เข้าไปแล้วก็เจอจังหวะเจอความแม่นยำรวดเร็วของรถดีก็ทำให้เกมนี้คิดไม่ตกเหมือนกันเลยครับ ขยับขยับเข้าไปครับโมสเตอร์เตะขวาเข้าไปก่อนครับ วงใหญ่พยายามเนี่ยครับ หักทิ้งลงไป
ยังพอมีเวลาครับสำหรับโมเตอร์ครับ ขยับโยกขวามาก่อนครับรสดีเรียบชิงออกแข้งยาวๆได้ดีพอสมควรแล้วครับทางด้านรสดี
โมสเตอร์ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับ ออกแข้งแล้วก็ลูกปั้มหักเหลี่ยมก็ทำได้ดีแล้วแต่ว่าจะช้าไปหรือเปล่ายกสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ชกสองพักสองด้วย ดูความเร็วนะครับรสดีค่อยๆขยับออกซ้ายทีขวาทีคอยบังคอยโต้ มันอกมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พยายามคุมเกมแล้วครับรสดี โปสเตอร์ครับแหมขออีกหน่อยขออีกหน่อยได้ไหมครับแข้งขวาโต้คืนด้วยแข้งครับมีโต้มีเถียงคืนทุกดอกเหมือนกันนะครับ ถีบไว้ก่อนครับ ลุยเข้าไปมาต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาครับโมสเตอร์หมัดซ้ายอ้าวโดนเหมือนกัน พยายามเจาะพยายามทำมาครับ แข้งขวาเตะก็ไปติดครับแข้งขวาของ โมสเตอร์ ต่อยเข้าไปก็เจอแข้งซ้ายครับเอาคืนมานี่ครับ ภาพความน่ารักครับก้มลงกราบเลยครับหลังจากสู้กันมาอย่างเต็มที่
กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับก็รวบรวมใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้ รสดีรถสวยจ่าเจตนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆเลยครับคู่นี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในคู่รองของรายการนะครับ เพชรสามารถศิษย์เจ๊ปิมกับซ้ายอสูรเกียรติพรเทพครับ